ต่อไปเชิญท่านณัฐชนนครับตามด้วยท่านธัญวัฒน์เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม Natchanon Srikokuea สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่เจ็ด อำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยตำบลสำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดา พรรคภูมิใจไทย ท่านประธานครับวันนี้ผมเองนะครับได้ยื่นญัตติร่วมกับท่านสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง พรรคภูมิใจไทย เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาศึกษาการควบคุมและจัดระเบียบบ่อนการพนันผิดกฎหมาย ในประเทศไทย ในญัตติเขียนชัดเจนครับประธาน ให้พิจารณาศึกษาควบคุม จัดระเบียบบ่อนการพนันในประเทศ พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ หลายญัตติครับ อาจจะเข้าใจผิดครับท่านประธาน ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบห้าเนี่ย จะให้มีการเปิดบ่อนเสรี เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีการเปิด ต้องมีการศึกษาก่อนครับ วันนี้เองครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะลุกขึ้นอภิปรายเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ก็เป็นการพิจารณาของสภา จะมีการตั้งกรรมาธิการจะให้มีการเปิดบ่อน หรือคอมเพล็กซ์ก็เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนว่านี่คือการระดมความคิดเห็นของสมาชิกสภาก่อนที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องของบ่อน ท่านประธานครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในเรื่องของบ่อนการพนัน หลายคนบอกว่า ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เริ่มมีกฎหมายฉบับแรก หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองแค่สามปีครับ ให้มีกฎหมายบ่อนการพนัน ผมเองนะครับในฐานะที่เราเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรก็ย้ำตลอดนะครับว่าสสคุณมีหน้าที่อะไร หน้าที่คุณคือแก้กฎหมาย เมื่อกฎหมายล้าสมัยเมื่อกฎหมายต้องมีการแก้ไขให้ทันยุค หน้าที่สสหน้าที่สภา และก็มีการร่างกฎหมายใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเองวันนี้ มองว่าการพิจารณาเรื่องของคอมเพล็กซ์ เรื่องของบ่อนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ ผมนี่เป็นพุทธศาสนาครับอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมเรื่องการพนันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ ศาสนาพุทธก็เช่นกันครับการพนันการเที่ยวกลางคืนก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้หลายคนต้องลุกขึ้นมาอภิปรายเหตุผลให้เพื่อนสมาชิกเห็นด้วย วันนี้นะครับมีโพลออกมาตลอดครับท่านประธานครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมจำความได้ มีการพูดถึงเรื่องของบ่อนการพนันหลายยุค หลายสมัยแต่ไม่มีการดำเนินการให้คืบหน้า โพลออกมาตลอดครับท่านประธานส่วนใหญ่โพลออกมาบอกว่า เห็นด้วยให้มีการเปิดบ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เฉยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือโพลแต่ละครั้งที่ออกมา จะชี้ให้เห็นว่าวันนี้ ประชาชนประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยแต่ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นได้ จะเริ่มต้นจากใครครับจากรัฐบาลไม่ได้ครับต้องเริ่มต้นจากสภาผู้แทนราษฎร แก้กฎหมาย วันนี้นะครับ จะไม่ย้อนไปไกลว่าประเทศไทยกับบ่อนการพนันในอดีต เป็นเรื่องคู่กันครับ สมัยรัชกาลที่สองท่านประธานรู้ไหมครับว่าเก็บภาษีบ่อนการพนันได้ สองแสนแปดหมื่น บาทต่อปีเป็นงบประมาณที่เป็นก้อนใหญ่นอกจากภาษีฝิ่นภาษีอื่นๆภาษีโสเพณี สมัยรัชกาลที่สี่ครับ เก็บได้ ห้าแสน ครับเยอะมากครับท่านประธานครับ เงิน ห้าแสน บาท สมัยรัชกาลที่สี่สามารถที่จะพัฒนาประเทศ ได้ เยอะมาก สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเดินทางไปต่างประเทศครับท่านประธานมีโอกาสได้ไปดูบ่อนคาสิโนที่มอนติคาโล สิ่งที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเห็นคืออะไรครับ มีการเล่น slot machine เล่นการพนันมีคนติดหนี้มีคนหมดตัวพระองค์ท่านกลับมาประเทศไทยก็ดำริว่า ถ้าจะให้ประเทศไทยมีบ่อนการพนัน ประเทศอาจจะล่มจมเป็นที่มาของการห้าม ให้มีบ่อนการพนันบางพื้นที่เพราะฉะนั้นนะครับมีการยกเลิก เมื่อเดือนเมษา ผมเองนะครับวันนี้ ก็เลยอยากจะฝากทุกท่านว่าสิ่งที่ผมนำเรียนครับท่านประธานจะเล่าว่า ขบวนการทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปเราอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ให้เห็นขบวนการว่า รูปแบบในอดีตมาอย่างไรวันนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างว่ามันมีหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่บ้านผมที่ด่านนอกที่สะเดาครับเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว ที่เฟื่องฟูมากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับท่านประธาน หลายคนบอกว่าวันนี้ ด่านนอก ติดเขตมาเลเซียตายสนิทครับ หลายคนบอกว่าหลังจากนี้รัฐบาลต้อง มีการพูดคุยต้องเปิด ในเรื่องของคอมเพล็กซ์ ให้หลังจากตีหนึ่งเป็นต้นไปและในเรื่องของบ่อนการพนันเราก็ต้องไปดูว่าในพื้นที่ไหนที่เป็นความเหมาะสมมันมีคำถามมากมายครับท่านประธานยกตัวอย่างว่าวันนี้ เมื่อเราเปิดบ่อน มันจะสร้างมูลค่าเพิ่ม จริงหรือเปล่า ท่านประธานครับ มีคนหนึ่งคนเอาเงินมา หนึ่งหมื่น บาทเข้ามามาในประเทศไทยเนี่ยมันสามารถหมุนได้หลายรอบครับ หมุนได้หลายรอบในการใช้บริการในการซื้อในการ ซื้ออาหารมันหมุนได้หลายรอบเป็นแสนแต่เงินบ่อนการพนันนะครับเข้ามา หนึ่งหมื่น บาทก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องคิด ปัญหาที่ต่างๆมากมายครับที่จะตามมาปัญหาสังคมปัญหาอาชญากรรมปัญหาครอบครัว เป็นเรื่องที่ท้าทายสังคมไทยที่มีกำแพงกั้นอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยบอกว่าการท่องเที่ยวคือหัวใจหลักของประเทศไทย รายได้หลักวันนี้ การพนัน เรื่องของสถาบันบันเทิงเนี่ยเราหวังว่ามันจะมาเสริม รายได้ของรัฐบาลก็อยากจะให้เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นกรรมาธิการได้พิจารณา ร่วมกันว่าเราจะเอาหรือไม่เอาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ